น้ำตาลสตาร์คาร์รถยนต์มือสองปทุมธานีราคาดีฟรีดาวน์ค่ะ วันนี้นะคะตาลพามาอยู่กับ Mazda หนึ่งจุดสาม S Leather ปี สองพันสิบเก้าจุดยี่สิบ ตัวนี้นะคะเป็นตัวรองท็อป วันนี้เนี่ยตาลจะพามาเน้นออปชันนะคะ พามาดูออปชันเลยหลักๆนะคะ แล้วก็จะพาดูภายนอกด้วย แต่ว่าพาดูคร่าวๆนั่นเอง เดี๋ยวให้ดูในส่วนของกระจังด้านหน้ากันก่อน ในส่วนของกระจังด้านหน้านะคะ เขาจะดีไซน์ออกมาเป็นแบบนี้เลยเหมือนเกล็ดปลา แล้วก็นี่มีโครเมียมนะคะ นี่เลย ยาวไปถึงนู่นเลยนะคะ ในส่วนของไฟด้านหน้า ไฟด้านหน้าเนี่ยเขาก็มีไฟ daytime นะคะ มาให้แล้วนั่นเอง แล้วก็ไฟหน้าโปรเจคเตอร์นะคะ นี่เลยนะคะ ไฟเขาดูแบบโฉบเฉี่ยวมากเลยในการดีไซน์ของปี สองพันยี่สิบ นะคะสำหรับคันนี้ก็มาเป็นสีแดงแบบสวยๆแรงฤทธิ์มากเลยนะคะ แล้วก็อ่ะเดี๋ยวตาลเนี่ยจะพาไปดูในส่วนของด้านหลังกันบ้างว่าน้องจะเป็นยังไงสำหรับด้านหลังนะคะเขามีเซ็นเซอร์มาให้ถึง สี่ จุดเลยนะคะ ทุกคนแล้วก็นี่นะคะ มีกล้องมองหลังมาให้ด้วยนั่นเอง นี่เลยมาครบๆเลยนะคะ เฉพาะด้านหลังเนี่ยก็ให้มาอย่างนี้เลยใครที่นะคะ ไม่เก่งในเรื่องของการถอยรถนะคะ คันนี้ก็ตอบโจทย์เลย ขอเพิ่มเติมอีกนิดนึงนะคะ ก่อนที่เราจะไปดูในส่วนของภายในนี่นะคะ คันนี้เนี่ยเขาพับเบาะได้ด้วย เพียงแค่นะคะ เราดึงอย่างนี้นะคะ ดึงมาหนึ่งครั้งใช่ไหมแล้วก็ผลักเบาะลงไป เท่านี้นะคะ ก็พับเบาะไปได้เลยสำหรับคันนี้นะคะ ถึงจะเป็นรถเก๋งสี่ประตู แต่ว่าเก็บของได้เยอะมากๆเลยนะคะ แล้วก็เดี๋ยวเราไปดูด้านในกันเลยปะตอนนี้นะคะก็มาอยู่ในรถกันแล้วนะคะ ทุกคนก่อนอื่นเลยนะคะ เหยียบเบรกแล้วก็ ปุ่ม push start เลยนี่นะคะ เขาเป็นนี่เลยอ่ะทุกคนนี่นำเสนอมากๆเลยตื่นเต้นนะคะ ทุกคนก็มีหน้าจอ Heads Up Display นะคะ ตรงนี้มันจะเป็นแสดงเวลากิโลนะคะ เวลาที่เราเหยียบเนี่ยมันจะเป็นเหมือนอัตราการเร่งความเร็วนั่นเองนะคะ เวลาที่เราเหยียบคันเร่งแล้วมันก็จะขึ้นมาเลยนะคะ ตรงนี้ก็แบบเฮ้ยทุกคนตาลว่ามันโอเคมากเลยสำหรับ ฟังก์ชันนี้นะคะตาลชอบมากเลยทุกคนมันแบบว่าดูเก๋ดี <laughs> แล้วเขามี multifunction มาให้แล้วไม่ว่าจะปรับเสียงลดเสียงนะคะ หรือว่าเวลาที่เราเปิดเพลงเนี่ยก็เลื่อนไปได้ จะไปหรือว่าจะกลับนั่นเอง หรือก็ตรงนี้นะคะ ก็เป็นวางสายแล้วก็รับสายนะคะ นี่มีในส่วนของ cruise control มาให้แล้วด้วยนะคะ ทุกคนนี่เลย อันนี้นะคะก็จะเป็นการเซตระบบความเร็วจะเอาเร็วหรือว่าช้านะคะ จะขับไปต่างจังหวัดเนี่ยก็ไม่ต้องเหยียบคันเร่งเลยนะคะสำหรับคันนี้เนี่ยก็สะดวกสบายเลย มาต่อกันที่หน้าจอกันเลยนะคะสำหรับคันนี้เนี่ยก็เป็นหน้าจอสัมผัสได้นะคะ หรือว่าถ้าในกรณีที่เราเนี่ยเป็นคนขับนะคะ เราก็เลื่อนจากตรงนี้ได้เลยนะคะ ทุกคนนี่เลื่อนไปอย่างนี้เลยอ่ะเดี๋ยวตาเลื่อนให้ดู ก็คือแบบว่ามันใช้งานสะดวกเลยนะคะสำหรับคันนี้ไม่ว่าจะเป็นทั้งคนนั่งหรือว่าคนขับ แล้วก็คันนี้นะคะเขาเชื่อมต่อ Android Auto Apple CarPlay ได้อีกด้วย เดี๋ยวให้ตากล้องนะคะ search ไปที่ตรงนี้ได้เลยอ่ะ แอปพลิเคชันนะคะทุกคนแล้วก็กดได้เลยเข้าไปนี่มันก็จะเชื่อมต่อได้เลยนะคะ Apple CarPlay Android Auto นะคะสำหรับคันนี้ก็สะดวกสบายมากๆเลย ไม่ว่าจะฟังเพลงหรือว่าแผนที่นะคะ ตรงนี้เขาก็มีให้ด้วยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นแมปอ่ะนี่ ระบบนำทางนะคะ ก็มีมาให้แล้วนั่นเอง มีมาให้หมดเลยนะคะคันนี้มาที่แอร์กันบ้างนะคะสำหรับคันนี้ปรับได้ทั้งเป็นออโต้แล้วก็ manual เลย ถ้าเราจะปรับไปที่ออโต้นี่ก็เลยนะคะ นี่เลยเขาจะปรับให้เลยอัตโนมัตินะคะ ทุกคนวัดจากอุณหภูมิด้านนอกนะคะ นี่แอร์มันก็จะเย็นอย่างนี้เลย แต่ว่าถ้ามันเย็นเกินไปเราก็ปรับเป็น manual ได้นี่ ปรับระดับตามใจชอบได้เลยนะคะสำหรับคันนี้สะดวกสบายไปอีก แล้วก็นี่เลย ลงมานะคะมี ยู เอส บี ให้ถึง สอง จุดเลยนะคะ ทุกคนนี่เลยนะคะ เห็นไหมเอ่ยในกล้อง มันน่าจะมืดไปแต่ว่าน่าจะเห็นอยู่เลยเนาะแล้วก็นี่นะคะมีช่อง power outlet มาให้นั่นเอง วางของตรงนี้ได้เลยนะคะ หรือว่าจะวางโทรศัพท์ลงไปอย่างนี้ได้เลย สะดวกมากสำหรับคันนี้โอ้โหมาแบบครบๆอ่ะแล้วก็เกียร์เนี่ยเป็นเกียร์ออโต้นะคะ ทุกคนสามารถปรับแบบ shift เกียร์ได้ ใช้โหมดเป็นเกียร์ธรรมดาได้เหมือนกัน แล้วก็นี่เลยนะคะโหมดสปอร์ตสำหรับใครเนี่ยที่ชอบเหยียบนะคะ นี่ก็แนะนำเช่นกัน แล้วก็เบาะเนี่ยอ่ะตาลให้ดูเบาะสำหรับคันนี้นะคะเขาเป็นตัวรองท็อปเป็น S Leather เนาะคันนี้เขาก็จะมีให้เป็นเบาะหนังสลับกับเบาะผ้านะคะสำหรับเบาะผ้านี้ก็จะเป็นแบบเกรดแบบพรีเมียมเลยนะคะ ทุกคนเวลานั่งเนี่ยก็สบายมากๆ แบบนิ่มๆเลยนะคะคันนี้ อย่างเช่นแบบสำหรับตานะคะ เป็นคนที่ตัวเล็กเนี่ยคันนี้ก็ตอบโจทย์เลยหรือว่าใครนะคะ ที่สูงสักร้อยหกสิบหรือว่าใครที่ชอบในส่วนของ Mazda เนี่ยตาลก็แนะนำเพราะว่าระบบต่างๆภายในออปชันเนี่ยอันนี้คือตาลให้ดูคร่าวๆนะทุกคนไม่ได้แบบว่าให้ดูหมด คือถ้าดูหมดอะโอ้โหน่าจะเยอะเลยเพราะว่า Mazda เขาให้มาเยอะจริงๆนะคะตาลก็พาดูในส่วนของหลักๆกันก่อน แล้วก็เดี๋ยวเรานะคะ ไปฟังราคาแล้วก็เรทผ่อนกันเลยสำหรับใครนะคะที่สนใจ Mazda คันนี้นะคะ ราคาเนี่ยอยู่ที่ สี่แสนหกหมื่นเก้าพัน บาท ผ่อนเริ่มต้นอยู่เพียงแค่นะคะ เจ็ดพันเจ็ดร้อย บาทเท่านั้นเองค่ะทุกคน แล้วก็นะคะตาลขอนำเสนอเลยไม่ว่าจะเป็นทางด้านหน้าหรือว่าด้านหลังหรือว่าภายในตัวรถเนี่ยสิ่งอำนวยความสะดวกนะคะ คือเขาก็ให้มาครบๆเลยนะคะสำหรับใครนะคะที่อยากดูรูปภาพ detail เพิ่มเติมก็สามารถ add ไลน์หรือว่าโทรมาสอบถามก่อนได้เลยนะคะ วันนี้ตาลต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะบ๊ายบาย